ตันหลิม ฉายาคงจาง เฉลียวฉลาดรอบรู้เชี่ยวชาญอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งในเจ็ดของปราชญ์ยุคพระเจ้าเฮียนเต้ เป็นผู้ห้ามไม่ให้โจจินเรียกตั๋งโต๊ะเข้ามาปราบขันทีทั้ง10และห้ามมิให้โจจินเข้าไปในวัง โจจินไม่เชื่อจึงถูกฆ่าตาย ตันหลิมหนีไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวเป็นผู้เขียนคำโฆษณาโจมตีโจโฉอย่างรุนแรงส่งไปตามหัวเมืองต่างๆ โจโฉกำลังป่วยอยู่พอได้อ่านคำโฆษณานั้นก็โกรธจนเหงื่อออกทุกขุมขนหายป่วยทันที เมื่อโจโฉปราบอ้วนเสี้ยวสำเร็จแล้วจับตัวตันหลิมได้จึงถามว่าทำไมเขียนโจมตีรุนแรงเช่นนี้ ตันหลิมตอบว่าซึ่งข้าพเจ้าแต่งหนังสือนั้นอุปมาเหมือนผู้ขึ้นเกาทัณฑ์พาดลูกไว้ ครั้นจะยิงไปก็เหนี่ยวด้วยกำลังให้เต็มที่ หมายใจว่าจะให้ถูกคนและสัตว์ถึงแก่ความตาย โจโฉไม่ฆ่าตันหลิมแต่กลับเลี้ยงไว้ใช้ในราชการด้านหนังสือต่อไป จนกระทั่งตาย